สวัสดีค่ะ การ์ตูนจาก TooTa_Life นะคะ เราเคยบอกกันไว้ว่าจะมาคุยเรื่องราวของตูนกันว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนๆคนที่ follow เพจไว้ตูนต้องกราบขอโทษด้วยที่ช่วงหนึ่งหายไปนะคะ มาคุยกันก่อนว่า TooTa_Life วันนี้จะมาพูดถึง my story ของ TooTa_Life ค่ะว่าเกิดมาจากอะไรนะคะ TooTa_Life เกิดมาจากตูนเองค่ะที่ช่วงหลังอะค่ะมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักตัว คือค่อนข้างจะอ้วนไวขึ้นนะคะ เราเราทานอาหารเหมือนเดิม แต่เรารู้สึกว่าเราเราอ้วนไวขึ้นนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักลงยากขึ้นนะคะแต่ไม่ได้สนใจอะไรเพราะคิดว่าเออโอเค คนเราอายุมากขึ้นเมตาบอลิซึมก็คงเสื่อมอันนี้คือสิ่งที่เราเรียนรู้อยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือตูนอะเริ่มเริ่มเริ่มปรับตัวเองนะคะ เริ่มปรับอาหารปรับโภชนาการของตัวเอง เอ่อ บอกนิดนึงค่ะ การ์ตูนจากเพจ TooTa_Life เรียนจบโภชนาการจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะคะ เข้าเรียนปี สี่สิบ จบปี สี่สิบสี่ ค่ะ หลังจากนั้นตุนได้เรียนต่อในสายของครุศาสตร์นะคะ เอ่อ เรียนจบและรับปริญญาตอนปี สี่สิบหก นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ทำงานที่ เอ่อ สาธารณสุขนะคะ กรมควบคุมโรคนะคะ กองงานไข้เลือดออกบ้างนะคะ แล้วก็กลับเข้ามาโลดแล่นในส่วนงานของการศึกษา เอาพักกันไว้แค่นี้นะคะ อันนี้ว่า TooTa_Life เนี่ยเกิดมาจากวิกฤตค่ะ เกิดมาจากวิกฤตอะไร วิกฤตความอ้วนของตัวเองนะคะ วิกฤตความอ้วนของตนเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าเราดูแลผู้ใหญ่อะค่ะ ก็จะมีคุณป้าซึ่งอายุค่อนข้างเยอะแล้ว คุณป้าก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ คุณป้ามีทั้งไทรอยด์ ไทรอยด์เป็นพิษค่ะ เอ่อ มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตนะคะ ตอนหลังมามีปัญหาเกี่ยวกับโรคภาวะเกาต์ด้วย ใช้คำว่าภาวะเกาต์นะคะ เพราะว่ายังเป็นไม่ตลอด คือเป็นเมื่อเราอาจจะปรับอะไรไม่เรียบร้อยดีก็จะเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณป้าก็จะมีปัญหาเรื่องของโรคเกาต์ ส่วนคุณพ่อก็จะมีปัญหาความดันนะคะ เอ่อ กระดูกทับเส้นนะคะ คือส่วนใหญ่เราก็จะเป็น เป็นโรคของสวค่ะ เป็นโรคของสวเนี่ยแหละ คุณแม่ก็มีเหมือนกันจะเป็นเบาหวานอะไรเงี้ย มันรอบตัวเราจะเป็นผู้ใหญ่ซึ่งมีภาวะต่างๆเหล่านี้ เราก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย งั้นเราเปิดเพจเกี่ยวกับสุขภาพแล้วกัน เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งน้องชายตูนนะคะเป็นเทรนเนอร์นะคะซึ่งก็สอนอยู่ในบ้านช่วงนี้ก็จะค่อนข้างว่างงานนิดนึงเพราะว่าลูกค้าก็จะแบบติดขัดนะคะไม่ค่อยสะดวกมาหาเอ่อติดว่าเงินจะต้องไปใช้อย่างอื่น ก็น้องชายก็จะว่างฟรีอยู่นะคะเราก็เลยคุยกับน้องว่าเฮ้ยพี่จะลดน้ำหนักเธอช่วยแนะนำพี่หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเธอช่วยช่วย train และพี่ขออนุญาตอัดคลิปนะแล้วเธอช่วย guideline แนะนำบ้างเป็นบางคลิปได้ไหมน้องก็โอเค นั่นคือจุดเริ่มต้นนะเราก็เออคุยกันไว้แค่นั้น แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นมาสุขภาพตุนเสีย เออคืออะไรเหรอก็คือ ตุนมีประจำเดือนมาไม่ปกติมาตอนต้นปีครั้งหนึ่งนะคะคือหนึ่งเดือนมาสองครั้งแต่ครั้งนั้นน่ะคือยังมีความดูเป็นปกติอยู่คือมันก็เมื่อมันมาครั้งที่สองก็ยังมาคล้ายๆเดิมเนี่ยสี่สี่ห้าวันอะไรเงี้ยก็ดูปกติค่ะ จะเป็นสีเลือดหรือกลิ่นหรืออะไรคือไม่มีปัญหาอะไรเลยก็เลยไม่ไม่สนใจอะไรก็ปล่อยมันไปคิดว่าเราคงเครียดหรืออะไรมากเกินไป ทีนี้พอถึงเดือนพฤษภา มันก็ผิดปกติอีกครั้งหนึ่งนะคะผิดปกติอีกครั้งหนึ่งคือมันก็ ไม่มา มา ครั้งตอนต้นเดือนก็ไม่ไม่มากวันนะคะประมาณ สี่ห้า วันซึ่งปกติตุนจะเป็นคนมาประมาณเจ็ดวัน นะคะแล้วห้าวันนี้คือเต็มๆเลยแต่คือปรากฏว่ารอบนี้คือห้าวันแล้วมาเต็มๆแค่สามวัน เออก็คุยกับแม่แม่ก็บอกว่าเราเยอะอายุเราเยอะขึ้นแล้วประจำเดือนก็อาจจะมาน้อยลงบ้างปรากฏว่าพออีกสองสัปดาห์ต่อมาประมาณสิบแปดวันค่ะก็ประจำเดือนมาอีกครั้งหนึ่งเฮ้ย คือไม่ได้มันเราไม่แน่ใจว่ามันมาไหมแต่เรามีอาการเวียนหัวมีอะไรเงี้ยก็เพื่อนบอกเฮ้ยอาการแบบนี้เธอน่าจะปกติเธอเป็นตอนก่อนมีประจำเดือนปรากฏว่าเฮ้ยไม่ใช่อะไรเงี้ยก็ พอไออาการที่มันผิดปกติมันทำให้เราเริ่มเริ่มสำรวจตัวเองแล้วก็พาตัวเองไปหาหมอ พอพาไปเองไปหาไว้จะมาเล่ารายละเอียดเรื่องนี้ให้ฟังกับโรคตัวนี้นะคะคราวนี้พอเราพาตัวเองไปหาหมอค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือ เรา เราต้องกลับมาทานฮอร์โมนทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทานยาตามที่แพทย์ให้ แล้วเราก็เริ่มเริ่มเริ่มสังเกตตัวเองว่าตอนนี้เรามีอะไรผิดปกติบ้างพร้อมๆไปกับการนั่งอ่านข้อมูลของโรคที่เกี่ยวข้อง ทำให้เราทราบอย่างหนึ่งว่า เราน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมนแล้วล่ะ เราน่าจะกำลังเข้าสู่อีกวัยหนึ่งอย่างที่เรียกว่ามันฉับพลันและมันค่อนข้างรวดเร็วก็นั่งทำใจอยู่ค่ะว่าถ้าเดือนที่สองที่สามที่สี่ยังเป็นแบบนี้คือมาเหมือนไม่มา มันคือวิกฤตของเราละเรากำลังจะเจอปัญหาอีกอันหนึ่งเข้ามาในชีวิต วันนั้นน่ะบอกเลยว่าเรื่องราวเกิดขึ้นมาประมาณเดือนนึงแล้วนะ ตุน ตุนรับตัวเองไม่ได้หรอก ตุนไม่เคยคิดว่าตุนจะเจอเรื่องราวนี้ในวันนี้ตุนก็ สติแตกเหมือนกัน ร้องไห้ เสียใจ ทำไมร่างกายเราเป็นแบบนี้ เราหาข้อมูลอ่าน ไม่สนใจเลยชีวิตวนอยู่ในอ่าง นั่งอ่าน อ่านค้นอยู่อย่างนั้นน่ะ เป็นอะไร เป็นอะไร คือไอ้คำว่าวนวนอยู่ในอ่าง คือเป็นอะไร เป็นอะไร เราไม่ได้หาทางออกไปเลยอะนะคะ เราไม่ได้หาทางออกพักนึงเลยนะ กว่า กว่าจะมีอะไรบางอย่างมากระตุ้นให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้ เราต้อง move on ออกไป เราจะต้อง go ไปข้างหน้าดิ ไม่ใช่มันนั่งย่ำอยู่อย่างเงี้ย ยืนกระทืบเท้าอยู่ตรงเนี้ย ชีวิตคุณไม่มีอะไรดีขึ้นมา ค่ะ และจากวิกฤตนี้เองทำให้เกิด TooTa_Life ค่ะ นับจากนี้ TooTa_Life จะเป็นเพจที่มีการ active ต่อไปและรูปแบบของ TooTa_Life ก็จะชัดเจนในตัวมันเองมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือเป็นเพจที่พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ การดูแลสุขภาพของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายและสุขภาพจิตใจนะคะ รวมถึงการออกกำลังกาย การดูแลเรื่องของการออกกำลังกาย การดูแลเรื่องของอาหาร โดยจะมีตูนเป็นคนที่ดูแลเรื่องของอาหารให้พวกคุณ ให้คำแนะนำในเรื่องของอาหารสำหรับพวกคุณนะคะ แล้วก็จะมีน้องชายของตูนนะคะ ในหนวดนี่แหละ เป็นคนดูแลในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ คำแนะนำเกี่ยวกับการออกกำลังกายในแต่ละเพศแต่ละวัยนะคะ เรามาลองดูกันซิว่าน้องชายตุลจะช่วยเหลือคุณได้มากหรือน้อยแค่ไหน แน่นอนค่ะสำหรับคำแนะนำเหล่านี้เราไม่คิดเงินอะไรกับคุณแน่นอนนะคะ แค่เราก็อยากให้คุณแข็งแรงไปด้วยกันและมีวันพรุ่งนี้ที่ดีขึ้น ตุลอยากให้พวกคุณมีสุขภาพที่ดีกว่าตุลวันนี้ ตุลอยากให้พวกคุณมีสุขภาพจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ go นะคะ วันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มันก็เช้าแล้วเป็น wording ที่ตุลพูดกับตัวเองแล้วบอกใครหลายๆคนเวลาทุกข์ใจว่าพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วอยู่จะซีเรียสไปทำไมพรุ่งนี้มันก็เช้าแล้ว ไม่เป็นไร อะไรจะเกิดให้มันเกิดแต่ในความจริงเมื่อมันเกิดขึ้นมาค่ะ ในสิ่งที่คุณไม่เคยคิด ไม่เคยวางแผน ไม่เคย plan ไว้ ไม่ฝันมาก่อน มันแย่แน่นอน <laughs> มันยังมันแย่ไปแล้ว ระยะหนึ่ง แต่นั่นแหละค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้มันก็เช้าแล้ว แล้วเราไม่สามารถนั่งอยู่ในห้องตรงนี้แล้วอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกวันได้ เราต้องโก เราต้องไปข้างหน้า ปัญหามีเรื่องราวมากมาย เพราะฉะนั้นเพจTooTa_Lifeจะเป็นเพจที่แนะนำสุขภาพการออกกำลังกาย การกินอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารในแต่ละเมนูเพื่อคนในแต่ละสภาวะ เครื่องดื่ม สมุนไพรต่างๆนะคะ ยาบางตัวเราก็จะค่อยๆมีข้อมูลต่างๆเหล่านี้ค่ะ ตุล plan concept ไว้ว่าเราจะนำสิ่งเหล่านี้มาให้กับคุณนะคะ เพื่อดูแลสุขภาพของพวกคุณมากกว่านั้นเราจะมาช่วยกันดูแลสภาพจิตใจด้วย เพราะว่าสภาวะจิตใจส่งผลถึงสภาวะร่างกายมากและตัวตุลเองก็ได้รับผลกระทบนั้นเข้าไปเต็มๆเลย เพราะว่าเมื่อเราไม่สามารถควบคุมสภาวะจิตใจเมื่อวันที่ผ่านมาค่ะ มันส่งผลมาที่วันนี้ ถึงแม้วันนี้ตุลจะเป็นคนที่เข้มแข็งโอเค แล้วก็ move on ไปได้ค่อนข้างไวนะคะ แต่ว่า นั่นนะคะ ตุนอยากฝากให้ทุกคนนะคะได้ลองใช้ วิธีที่ตุนจะนำเสนอนะคะเพื่อ move on ไปด้วยกันนับจากวันนี้นะคะเราจะ move on ไปข้างหน้าเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพจิตใจที่สมบูรณ์มากขึ้นนะคะเราจะมาแบ่งปันเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แล้วก็ถ้าหากเพื่อเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องราวที่จะมาแชร์กับตูนมาได้เลยนะคะสำหรับตูตาแล้วยินดีค่ะส่งคอมเมนต์ส่งความคิดเห็นส่งคำแนะนำนะคะเรามา enjoy กันเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่ามองว่าตูนมาแบบ มาสอนเลยเอาเป็นว่า เราเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดีกว่านะคะสำหรับอะไรที่ตูนแนะนำไปแล้วใครนำไปใช้ได้เราได้ผลมาคุยกันบ้างนะคะเราจะได้รู้ว่าในสิ่งที่ตูนแนะนำไปเราใช้ได้จริงๆแล้วบางครั้งบางคนอาจจะมีปัญหาเดียวกับคุณและปัญหาเดียวกับตูน เราจะได้เป็นเพื่อนกันค่ะผ่านวิกฤตผ่านเรื่องราวผ่านสิ่งต่างๆไปด้วยกันวันนี้คุณไม่ได้อยู่ลำพังบนโลกกลมๆนะคะมีปัญหานึกถึงเรามีปัญหาสุขภาพนึกถึงเรามีปัญหาร่างกายนึกถึงเราและเราจะก้าวผ่านวันนี้ไปด้วยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ